สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เป็นไงคิดถึงกันไหมคะช่วงนี้ยุ่งๆไม่ค่อยมีเวลานะคะแต่ว่าเขาคิดถึงทุกคนนะคะมอมอจะมาทุกครั้งที่มีโควิดนะคะก็กักตัวรอบนี้ไม่พ้นเรื่องเดิมนะคะคือเรื่องผู้หญิงเพราะว่าใครที่ติดตามช่องมอมอก็คือจะรู้ว่าไม่มีสาระอะไรทั้งนั้นนอกจากเรื่องผู้หญิงนะคะ โอเคปะเดี๋ยววันนี้เราจะมาจีบสาวในไลฟ์สดกันนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะหาได้กี่คนนะเพราะว่าคนที่ตรงสเปคก็คือจีบไปหมดแล้วนะคะ ใน อี พี ก่อนหน้านี้นะใครยังไม่เคยไปดูก็ไปดูได้นะคะนี่สามอันนี้เลย ไปดูกันได้นะคะใครอยากจะรู้ทริควิธีอะไรต่างๆก็ไปดูกันว่าจีบยังไงนะคะเพราะว่ามีหลายคนถามมากเลยว่าแบบหาผู้หญิงยังไงก็คือให้คลิปเป็นเป็นตัวตอบแล้วกันนะคะเพราะว่ามอเป็นคนตรงๆนะคะเข้าไปก็คือชอบก็คือชอบนะคะ วันนี้เราก็จะมาหาเอาเท่าที่ได้แล้วกันไม่รู้ว่าจะมีใครตรงสเปคเราอีกไหมนะคะ ลองก่อนไม่ลองไม่รู้ อืม <laughs> แทบไม่มีจริงๆด้วยทุกคน หายากลงทุกวันละ อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าหาไม่ได้แล้วนะคะจีบไปหมดแล้ว เจอละเปิดสักราชด้วยคนเก่านะคะ เฮ้ยนี่งงมากคือไม่ว่าจะเป็น อี พี ไหนอะที่เป็นคลิปจีบสาวคือทุกคลิปจะต้องแบบเปิดไปเจอคนคุยเก่าก่อนตลอดตอนแรกเห็นนางเลิกไลฟ์ไปแล้วแล้วก็อยู่ดีเห็นเขากลับมาไลฟ์อีกทีพอดีเลยมาเข้าไปทักทายเขากันหน่อยนะคะดูว่าเขาจะทักทายเรายังไงนะคะคนนี้บอกไว้เลยว่าเป็นคนปากแซบเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะแซบแค่ไหนนะคะ
พี่เวลห้าแปดสวัสดีค่ะ เวลห้าหกสวัสดีค่ะ
น่า
พี่มาพี่มาคิดถึงหนูกับคืนนั้นของเราหรือเปล่าคะ หนูทุกคืนจริงหรอ แล้วแล้วแล้วตั้งแต่คืนนั้นมามีคนแซ่บกว่าหนูปะมีมีคนนมใหญ่กว่าหนูอีกปะคิดดีๆนะก่อนตอบอะ
อืม หนูหนูเอาแต่พูดไม่ได้ค่ะหนูต้องแบบมาทวงที่ได้แล้วนะคะ
ต้องมาทวงที่แล้ว เออ เมื่อก่อนยังเป็นคนที่นมใหญ่ที่สุดในสต็อกอยู่เลยตอนนี้เขามีคนอื่นแล้วนี่
เกิน
หนูมันเก่าแล้วนี่
ยัง
หนูเห็นลงนึกว่าแคตตาล็อก
<laughs> เกลียดอะเกลียดแคตตาล็อกค่ะแต่ต่อให้แคตตาล็อกเขาจะเยอะยังไงเขาก็น่ารักเสมอต้นเสมอปลายกับหนูเสมอนะคะ ใช่ไหม
ต้นเสมอปลายกับหนูด้วย ใช่น่ารักเสมอต้นเสมอปลายกับหนูด้วย เพราะว่าพี่มัดเป็นคนเดียวที่ หนูแล้วก็ไม่หายไปจากหนู ไม่เคยหายไปจากหนูเลย บางคนเขาเข้ามาไปแล้วทิ้งหนู แต่พี่มัดไม่เคยหายไปจากหนูเลย
โอ้ ย
พี่มัดไม้นี่นะทุกคน
นึกอะไรออกละลองให้เขามารีวิวมัดมายหน่อย
ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่า เป็นคนเจ้าชู้ ใช่ไหมอืม อันนี้มันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วโคตร unique บอกเลย แต่ว่าเป็นคนเจ้าชู้แบบเปิดเผย ถ้าสมมติว่าอย่างเราอย่างเงี้ยทุกคนถ้าเราเจ้าชู้อะเราเจ้าชู้แบบว่าเงียบๆใช่ไหมไม่อยากให้อีกคนรู้อะไรเงี้ย
เป็นคนจริงใจ
แต่พี่มัดคือเธอเรามีคนนี้นะ มีคนนี้นะ มีคนนี้นะ ก็คือเปิดเผยไปเลยจ้ะ คือถ้ารับได้ก็ได้ ถ้ารับไม่ได้ก็ say goodbye ก่อนตั้งแต่ตอนแรก ไม่งั้นจะมาร้องไห้ทีหลังไม่ได้นะจ๊ะบอกเลย
อ่ะเห็นหรือยังว่าความเจ้าชู้แบบจริงใจมันเป็นแบบไหนนะคะจะมีชาวเน็ตมานั่งถกเถียงกันว่าเฮ้ยคนเจ้าชู้มันจริงใจไม่ได้ คิดผิดนะคะ คนเจ้าชู้จริงใจได้ค่ะ นี่จริงใจสุดๆ ไม่ว่าอยู่กับใครก็ลง story หมดนะคะ ก่อนที่ใครจะมาจีบเราหรือเราจะไปจีบใคร หรือใครจะเข้าหาเราหรือเราจะเข้าหาใครอะค่ะ ถ้ามีคนถามตอนนี้คบอยู่กี่คนคุยอยู่กี่คนมอก็บอกจำนวนตามจริงนะคะ แล้วก็กล้าเอาโทรศัพท์ให้ทุกคนดูแชทด้วยค่ะ เป็นคนไม่เคยลบแชทนะคะ เนี่ยจริงใจพอยัง ทีนี้จะพูดไม่ได้แล้วนะคะ ว่าคนเจ้าชู้มันไม่จริงใจนะคะ จริงใจค่ะ น่ารักเสมอต้นเสมอปลายด้วยนะคะ เห็นไหมเห็นเขา confirm ไหม
แล้วก็เป็นคนแบบว่า เป็นคนดูแลเอาใจใส่คน
แล้วหนูรับได้ไหมคะ
อื่นแล้วหนูรับได้ไหมก็รับได้สิไม่รับได้จะมาเสนอหน้าอยู่ทำไมตอนนี้ล่ะมัดไม้
เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตมอหยุดเดือดร้อนแทนก่อน เพราะว่าผู้หญิงในชีวิตมอไม่มีใครเคยเดือดร้อนเรื่องนี้นะคะ มอดูแลทุกคนเป็นอย่างดีนะคะ คือมันเป็นการที่เราแสดงข้อเสียให้คนอื่นเห็นเลยตั้งแต่แรกว่าเราเป็นแบบนี้นะ ข้อเสียที่สุดของเรามันคืออะไรนะคะ อันเนี้ยมามองว่ามันแฟร์ มันแฟร์กับคนที่เขาจะเข้ามาในชีวิตเราว่าเขารับตรงนี้ได้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเราแอ๊บเป็นคนดีสุดท้ายเราแบบเละเทะข้างหลังมันก็ไม่ใช่นะคะ อันนั้นน่าเรียกว่าไม่จริงใจสำหรับมอมอมอจริงใจค่ะมอไม่โกหก เออแล้วปกติคนเนี้ยเขาไม่ชอบคนเจ้าชู้นะคะเขาเกลียดคนเจ้าชู้มากอ่ะเรามาถามเขาที่เกิดว่าเออไม่ชอบคนเจ้าชู้เกลียดคนเจ้าชู้แล้วมาเป็นของมอทำไมอะ
ปกติไม่ชอบคนเจ้าชู้แล้วทำไมมาเป็นของเขาอยากโดนอยากโดนมันไม่มันเป็นแบบเจ้าชู้น่ารักคือ
นี
มัน่คือสวักแก๊กพูดไม่ถูกเป็นคนเดียวที่เจ้าชู้แล้วรู้สึกว่า rare item เออ rare item ใช่ใช้คำว่า rare item ได้เพราะมันนุ่มนิ่มเว้ย
ด
แล้วก็พี่มัดนุ่มนิ่มพี่มัดเป็นคนนุ่มนิ่มคนหนึ่งหมายถึงนมอ่ะนุ่มนิ่มอย่างเงี้ยพี่มัดว่าปากหนูแบบโอเคขึ้นปะแบบหน้าตามันโอเคขึ้นใช่ไหมตั้งแต่หนูไปเอาแบบเอาฟิลเลอร์ออกอะ
ี ดีมากค่ะ โอเคค่ะชอบมาก คือนางอะเคยไปฉีดฟิลเลอร์ที่ปากรอบหนึ่งแล้วมองไม่ชอบ <laughs> มองไปบอกนางใช่ปะนางก็ไปเอาออกให้ น่ารักมากไปฉีดสลายให้เลย very good นะคะ good girl มากค่ะ
ชอบหนูแต่ไปเยคนอื่นแบบนี้ก็ไม่เอาก็คิดถึงพี่มาร์ทอยากกอดอยาก
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ววนเข้าเรื่องอีกแล้ว อยากอะไรอีก
แล้วมันจะวนอะไรนักหนากับเรื่องนี้เนี่ย <laughs> ทำไมเราไม่ move on
เออทำไมหนูไม่ move on
พี่มาร์ทพี่มาร์ทว่าในนี้หนูสวยปะ
จะในแอปหรือว่านอกแอปหนูก็สวยค่ะ
สวยตอนนอนด้วยหรอสวยตอนโดนเฮ้ยเขารู้หมดว่าได้กันแล้วอะก็เนี่ยเดี๋ยวจบมีนาก็จะไปอยู่กรุงเทพยาวแล้ว
บ่ะ
เตรียมเตรียมเตียงให้พร้อมนะคะผม
อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนรอนะคะ พอ พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนที่ YouTube ของเราจะบินนะ ติดเลทมาก ไป ไปที่คนต่อไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปแบบ ไปแบบ soft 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 ที่คนต่อไป ไม่น่าซอฟได้แล้ววันเนี้ย ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ มีคนไลฟ์อยู่นะคะมีคนไลฟ์อยู่นะคะไหน ไหนเข้าไปดูสักหนึ่งแมตช์
พี่มอมอ ไปหลายห้องนะเห็นนะ
อุ้ย ตาดีอะเราอะใครทำอย่างนั้นไม่มี โอ้โห
อยู่ห้องคนเดียวเหรอคะพี่มอมอ
ใช่ค่ะ
สนใจมีคนไปอยู่ด้วยไหม
อยู่คนเดียวค่ะแต่อยากอยู่กับหนูมากกว่า
มาไหมมาห้องมีใครแอบอยู่ในนั้นหรือเปล่า
มาไหมมาไหมวันนี้คิวว่าง
ไม่มีวันนี้คิวว่าง ขอพี่มอมอหนึ่งมุกถ้ามุกถูกใจจะไปเลย
ไม่มีมุกอะ
อ่าไม่มีมุกค่ะมีแต่ใจ ยอดขนาดนี้อ่ะก็มาดิค่ะ
มาหนูก็มาดิคะ
เอาใจเรามันหลายใจพี่มอมออ่ะ
ใครทำแบบนั้น
แต่เขาจะเอาหนู เขินอ่ะ พี่มอมอ
ขา
ไหนโลอ่ะ พี่มอไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวทำเอง
อืม ไม่ไม่ค่ะหนูอะค่ะอยู่เฉยๆเดี๋ยวพี่ทำเองค่ะ
ถ้าเราอยากชอบเขาก็ต้องชอบพี่มอมอสิคะจะชอบคนอื่นได้ยังไง
นอ
ใช่ปะ อยู่ด้วยกันเลยเปล่า
มาดิมาดิ
อยู่ด้วยกันเลยเปล่า เอ้าก็เมื่อเย็นที่เราอยู่ด้วยกันนะพี่มอมอ จำไม่ได้หรอมาอยู่อีกหน่อย พี่มอมอจำจำหน้าสาวได้ปะเนี่ย
เฮ้ยจำได้ดิ
กี่คนเนี่ยวันเนี้ย
จำได้สิคะจำหน้าหนูได้ไงคะ
หนูไง หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไรหมายถึงคุยกี่คนอู้
โอ้โห user
พี่มอมอยูถามว่าพี่มอมอคุยกี่คนคะลงไลฟ์กี่โมงทำไมอ่ะจะมารับเหรอเดี๋ยวหนูแก้เองพี่มอมอ หนูหนูดึงเลย
นี่
ชอบอะดิ
ก็ชอบอะดิชอบหนูไงคะ
ปีหนึ่งมาหาหนูประมาณสองครั้ง สองครั้ง แบ่งเป็นวันคู่กับวันคี่ใช่ไหม พี่มอมอหาตัวไม่ยากอยู่ห้องสาวๆเนี่ยแหละไม่ห้องไหนก็ห้องไหนอ่ะ
อืม อืมจะหายากอะไรก็อยู่ห้องหนูไงคะ
ก็เรามันหลายใจอ่ะคุณมอมอ
ใครทำแบบนั้น
หลายใจอ่ะ เอาได้ไหม หนูเอาพี่มอมอได้ใช่ไหมล่ะ พี่มอมอคะรีบอาบน้ำนะคะ ตัวหอมๆนะหนูรอดมอยู่
คือแบบสุดแซ่บแซ่บแบบ double นะคะทั้งคนแรกคนที่สองอะเราเปลี่ยนแนวมาคนที่สามบ้างนะคะตอนนี้เจอคนหนึ่งละดาว TikTok ดาว TikTok คนนี้เขาดังใน TikTok นะคะแบบเป็นสไตล์คลิปแบบขี้อ้อนเพราะเราเคยเห็นอยู่แล้วแบบเราแพ้คนขี้อ้อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าในไลฟ์เขาเขาจะอ้อนเหมือนใน TikTok ที่เราเห็นไหมนะคะมาเริ่มกันเลย
ปกติเห็นใน TikTok บ่อย เฮ้ย เดี๋ยว มันไม้ไหนเนี่ย มันไม้ไหนเนี่ย
มีอยู่คนเดียว
ตัวจริงปะตัวจริงเหรอเอาจริงเหรอ
ตัวจริง นั่นไงว่าแล้วคิดว่าตัวปลอมอีกแล้วเวลาเราไปไปไปส่องในแอปอื่นนะคะทุกคนก็จะแบบว่าตัวจริงวะเนี่ยตัวจริงวะเนี่ยตัวจริงนะคะชอบเธอจริงๆด้วยค่ะ
ราคา
อ้า
ตัวจริงอืมสาวเยอะสู้ไม่ไหวหรอก
รู้ได้ไงว่าสู้ไม่ไหวต้อง ลองลองก่อนค่ะลองมาเป็นหนึ่งในนั้นไหมคะ
มีคนไหมได้ปะล่ะจองจองกะดึกนะ
ได้
หลังตีหนึ่งเออตอนกลางวันแบบยอมทุกคนเลย
นี
ตอนกลาง่คืนขอเป็นที่หนึ่งดิวฮะ
ได้ค่ะ
เป็นฮาเลมเลยไหมอะ
โอ้โหไปทาเล็บเลยเหรอ no
ครบร้อยเรียกเนี่ย นี่คือคนที่หนึ่งร้อยหรือเปล่าเกินอ๋อพันคนอย่ามาเกี่ยวนะหรอวะ
เกินเกิน
อย่ามาหยอดบ่อยนะ
นี่อายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ยเราอะ
เท่ากันปกติอายุเท่ากันเป็นเพื่อนแต่ว่าตอนนี้เลื่อนให้เป็นแฟน อ่ะเป็นอาดิว เป็นแต่งจบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาขันหมากไปขอที่บ้านค่ะ
พรุ่งนี้ยกขันหมากไปขอ
เออ
ไม่ต้องแล้วย้ายย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันเลย
เอามาเลยค่ะ
มาเลยเอามา ว่าแต่บ้านอยู่ไหนแล้ว คนที่ไหนเนี่ยเรา
อืม
อยู่ในใจเธอแหละก็อยู่ที่เดียวกับเธออยู่ในใจเหมือนกันอะ
เธอไม่ต้องอยู่ในใจเขาแล้วค่ะเธอมาอยู่ห้องเดียวกับเขาเลยพรุ่งนี้เธอเก็บข้าวเก็บของมาเลยนะคะเดี๋ยวเขาดูแลเอง
ย้ายเข้าของมาอืมได้ อยู่ไหนห้องอยู่ไหนอะ
อืม น่ารักอะ
ห้องพี่มัดไม้สวยค่ะเห็นใน TikTok อ่า
ยุดรู้งานมากรู้งานมากค่ะมาไหมคะมาไหมคะน่ารักขนาดนี้ขอ ซี เอฟ ไว้เลยแล้วกันนะคะ
ซี เอฟ ได้ไหมครูได้ค่ะ ซี เอฟ ได้ค่ะ สบันของมมสปสปมมมสป
ทุกคนได้ยินนะคะสปของมมนะคะ
ชทนอืมอืมชทมก พร้อมย้ายมาอยู่กินกับเขา เขาว่าแบบย้ายเข้าไปแล้วแบบต้องต้องหลบในตู้เสื้อผ้าหนึ่งวัน
โอ้โห
อีกวันหนึ่งต้องแอบไปอยู่ใต้เตียง คบกับมมให้ชีวิตตื่นเต้นเนี่ยหรอ
เล้าใจเล้าใจ
ไม่หรอก
เป็นสีสันเล้าใจเล้าใจค่ะเธอจะได้ไม่เหงาเธอจะได้ไม่เบื่อจะมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ
เราจะอยู่แบบ community รักกันใช่ไหมได้เราเรารับได้เธอมีกี่คนแล้วก็โอเคแล้วนั้น
โอ้ย
แล้วคุยแค่ไหนถึงจะได้คบ
ครบเลยค่ะมา
สรุปมีชื่ออะไรบ้างไหนแนะนำแนะนำให้รู้จักดีสมาชิกของมมอ่ะแน่มีแนะนำสมาชิกเอ้า เข้าบ้านก็ต้องเป็นเด็กนอบน้อมไหมอ่ะ
เมนู
น่ารักจุงเออชอบแล้วแหละนะมมของหนู
ชอบดีค่ะ
มมของสปอ รักนะ รักนะคะ
รักนะคะ รักเหมือนกันค่ะ โอ้ยแพ้คนขี้อ้อนเอาใจไปเลยค่ะเอาใจไปแล้วแล้วก็เอา location ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ มาก็วันนี้นะคะพอแค่นี้ก่อนนะคะแค่นี้ก็ ใจเต้นไม่เป็นจังหวะแล้ว มีหลายมูดอารมณ์นะคะ ทั้งความขำจังไรแล้วก็น่ารักขี้อ้อนนะคะ ในวันนี้นะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะคะ ช่วงนี้มออาจจะหายไปนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยงานเยอะมาก แล้วก็หวังว่าทุกคนจะไม่ลืมคิดถึงกันนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้มอมอด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย